สวัสดีครับ วันนี้ คุยกันเล็กน้อยนะฮะมีเรื่องก็เตือนภัยนิดหน่อยนะครับ ล่าสุดก็เจอ กับตัวเองนะฮะ มันจะขึ้นโฆษณาใน Facebook ของทุกคนนะฮะผมก็เห็น ที่เขาขายกุหลาบ โรส การ์เด้นสามพรานนะฮะเพจนี้อย่าซื้อนะครับอย่าไปซื้อนะฮะ ส่งของเน่ามาเลยนะผมมาโดนเองเลยนะ แล้วแกบอกว่าแกลงพิมพ์ไว้เลยว่า1 เดือนถ้าไม่ออกดอกแกจะให้ปรับ3 เท่า ผมไม่ต้องปรับ3 เท่าหรอก1 เดือนเอาต้นมันให้รอดซะก่อนนะต้นไม้มันเน่าเละตายหมดแล้วครับ ทักไปถามเจ้าของเพจนะฮะ กุหลาบ โรสการ์เด้นสามพราน แกก็โยกโยไปอีก7 วันค่อยว่ากันพอครบ7 วันแกก็บอกว่าเอ้ยเลย7 วันแล้วแกไม่รับผิดชอบ หนักๆเข้าแกบล็อกหนีเลย นะครับปล่อยไปเถอะเงินไม่กี่สตางค์หรอก100 กว่าบาทโอ้แค่100 กว่าบาทมาโกงกันอย่างนี้ เราก็ไม่อยากเอาเรื่องนะถ้าเงินเยอะๆก็ได้คุยกันที่โรงพักแหละ <laughs> วันนี้คุยเรื่องของเราดีกว่าวันนี้ขอคุยในเรื่องของช่างชุ่ยนะครับ ช่างชุ่ย เราก็เจอช่างลักษณะอย่างนี้แต่เคสนี้จะว่าหนักก็หนักจะว่าเบา คือเกิดจากการ ใช้คำกับลูกค้าทำให้หลง อย่างนี้จะดีกว่าแกไม่ได้ทำให้เครื่องเสียนะฮะไม่ทำ ลูกค้ามาในกรณีของ เข็มหลุดสังเกตก็เข็มหลุดปกติแล้วเข็มหลุดเนี่ยนาฬิกามันก็ต้องอยู่ข้างในมันก็จะไปไหนมันก็กลิ้งอยู่ข้างในนะอันนี้คือผ่านมือช่างแล้วช่างคงจะถอดเอาเข็มที่หลุดออก เพื่อที่ว่าให้ลูกค้ายังคงใส่ แล้วแนะนำผิด แกแนะนำว่า รุ่นนี้ไม่ต้องมีเข็มวินาทีก็ได้ใส่ไปแล้วมันก็เดินได้ตามปกติ อันนี้ในกรณีที่แกทำไม่ได้นะครับแกก็แนะนำอะไรที่มันเลื่อยเปื่อย แนะนำแบบมักง่าย นะครับ <coughs> ยังแนะนำอีกว่า เข็มที่หลุดเนี่ยเกิดจากปลอกเข็มแตก ปลอกเข็มแตกคือตรงไหนเอ่ยปลอกเข็มแตก คือเจ้าตัวเข็มนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูปลอกเข็มก่อน ปลอกเข็มจะเป็นตรงด้านนี้นะฮะ
ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนกไก่งงู26
ปลอกเข็มคือเจ้าตัวเนี้ยฮะ สังเกตนะครับ เดี๋ยวโฟกัสมันจะไม่ค่อยเห็น เอาพื้นดำซะหน่อยหนึ่ง ปลอกเข็มคือส่วนนี้นะฮะเนี่ยครับเล็กๆเนี่ยเป็นปลอกเข็มนี่นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่กดเข้าไปในตัวฐานเข็ม นะครับกดเข้าไปในฐานเข็มคือเจ้าตัวนี้ เห็นฮะกดเข้าไปตรง สูงสุดนะมันจะอยู่สูงสุดนะฮะปลอกเข็มแตกก็คืออาการที่เจ้าปลอกที่ผมว่าเมื่อสักครู่เนี่ยมันร้าวนะฮะมันร้าวก็คืออาการก็คือไปให้ช่างใส่กี่ครั้งกี่ครั้งก็หลุดนี่แหละครับปลอกเข็มแตก ส่วนใหญ่จะเป็นในเฉพาะนาฬิกาของลูมินอก และนาฬิกาทุกยี่ห้อที่ใช้ที่เทียม เป็นวัสดุเรืองแสง เพราะอะไรเพราะว่าปลอกเข็มของลูมินอกเนี่ยมันจะสูง เนื่องจากว่ามันจะต้องหลบแท่งทิเทียมซึ่งมันสูงอยู่แล้วนะฮะถ้ายี่ห้ออื่นเนี่ย มันเตี้ยมันก็เลยแข็งแรงกว่า ปลอกเข็มสูงก็มีโอกาสเป็นไปได้ส่วนใหญ่ปลอกเข็มแตก ไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุผมไม่เคยเจออุบัติเหตุปลอกเข็ม ตกพื้นตกอะไรตกก็หลุดออกมาก็ไม่มีอะไรมันจะไปแตกได้ไงส่วนใหญ่จะเกิดจากการถอนเข็มของช่าง บางคนถอนเนี่ยเข็มของลูมินอกค่อนข้างจะแน่นนะฮะ บางคนถอนแล้วมันดึงไม่ออกพอดึงไม่ออกแกก็โยกสิครับโยก ถ้าโยกฐานเข็มไม่หักก็ปลอกเข็มแตกนะฮะแต่ส่วนใหญ่ปลอกเข็มแตกแล้วครับฐานเข็มไม่ค่อยจะหักนะฮะเพราะว่าเหนียวค่อนข้างเหนียว <coughs> เจ้าช่างชุ่ยเนี่ยก็เลยแนะนำลูกค้าไปว่า โอ้ยมันซ่อมไม่ได้หรอกไม่มีใครก็ซ่อมได้หรอก สิแกซ่อมไม่ได้แกก็คิดว่าคนอื่นก็ต้องซ่อมไม่ได้ดิ ซ่อมได้นะครับซ่อมได้แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อลูกค้าฟังคำแนะนำผิดๆบอกว่ามันซ่อมไม่ได้ เพราะฉะนั้น ลูกค้าก็ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเก็บเจ้าปลอกเข็มตัวนี้เอาไว้เก็บเจ้าเข็มตัวนี้เอาไว้ก็เดี๋ยวก็ต้องหาซื้อใหม่ จริงๆซ่อมได้นะฮะ ใครที่บอกว่าอะไหล่เข็มไม่มี มาที่นี่ได้เลยสังเกตนะครับเข็มวิเข็มนาทีเข็มชั่วโมง เป็นเข่ง เอ้ย อะไรนาฬิกาไม่ใช่ปลาทูที่ว่ากันเป็นเข่ง เยอะแยะมีครับเพียงแต่ว่าบางครั้งเราอาจจะต้อง ทำสีให้มันตรงเท่านั้นเองบางทีมันมาแล้วมันไม่ตรงสีเห็นไหมฮะอย่างเช่น ชุดเนี้ยมาสีเขียว แต่ว่าปลอกเข็มของเจ้าตัวสีส้มเนี่ยมันคือ เข็มไม่ใช่ปลอกเข็มเข็มของตัวสีส้มมันคือดำเราก็ทำสีดำ เดี๋ยวทำออกมาแล้วให้ดูเลยว่า ทำไมจะไม่ได้เขาก็บอกแนะนำลูกค้าว่าทำไม่ได้ซ่อมไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยเข็มแบบนี้นะคุณตัดมาเลยตัดให้มันเป็น3ท่อนเลยก็ได้เดี๋ยวผมจะซ่อมให้ดู ทำให้ลูกค้าต้องเสียเงินแพงกว่าปกติแทนที่จะเอาเข็มมาซ่อมไม่กี่สตางค์100-200ก็ซ่อมได้แล้ว ต้องซื้อเข็มใหม่เนื่องจากว่าแกคิดว่ามันซ่อมไม่ได้แกก็ไม่รักษามันก็ปล่อยหาย ก็ถ้าไม่มีก็น่าเสียดายนะฮะ UVP นาฬิกา ดีและแพงด้วย นะครับ ช่างชุ่ยลักษณะอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะนะฮะมัน เยอะตรงที่ว่าแกคิดว่าเมื่อฉันซ่อมไม่ได้ทุกคนก็ต้องซ่อมไม่ได้ แกแนะนำให้ไปเข้าศูนย์ นะครับ การคิดแบบนี้อันตรายนะฮะบอกว่าฉันซ่อมไม่ได้คนอื่นก็ต้องซ่อมไม่ได้เพราะฉะนั้นก็จะแนะนำลูกค้าว่าทำไม่ได้และก็ไม่มีใครทำได้ด้วย เอาตัวเองเป็นหลักเลยนะเป็นหลักของจักรวาลเลยนะ อะไรไม่มีมานะครับเป็นเข่ง อะไรที่จะไม่มีตอนนี้ก็คือพวกรุ่นใหม่ๆรุ่นใหม่ๆไม่สามารถหาอะไรได้นะฮะเพราะว่า ไม่มีใครมาขายซากตอนนี้มีแต่รุ่นเนี่ยรุ่นกลุ่ม3050นี่แหละ อะไรเนี่ย เยอะเป็นเข่งไม่ต้องกลัว นะใช้ลูมินอกไม่ต้องกลัวว่าไม่มีที่ซ่อมนะครับที่ไหนไม่ซ่อมส่งมาที่นี่เรา ต้องร้องเพลงของพี่เบิร์ดอะซ่อมได้ยังไงก็ซ่อมได้นะ ไม่ทุกกรณีนะครับผมพูดไปอย่างนั้นแหละ บางกรณีอย่างกรณีนี้ก็ซ่อมไม่ได้เนื่องจากว่าเข็มเก่าไม่อยู่ เข็มทุกประเภทผมซ่อมได้หมดยกเว้นเข็มหายเข็มหายซ่อมไม่ได้ต้องซื้อใหม่ ก็ต้องซื้อเข็มตัวนี้แหละครับ เดี๋ยวทำเลยนะฮะเดี๋ยวทำออกมาแล้วดูหน้าตามก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแหละลงสีดำ นะครับ เรือนนี้ก็อีกจุดเดียวก็คือเปลี่ยนถ่านนะฮะเพราะว่ามาตอนที่มามันไม่เดินตอนนี้ไม่เดินเวลาไม่ตรงผมตั้งเวลาไว้ตอนนี้บ่ายโมงละ บ่ายโมง 10 นาทีอันนี้บ่ายโมงยังไม่เป๊ะเลย นะก็คือเปลี่ยนถ่านแล้วก็ใส่เข็มก็ทำสีเข็มนิดหน่อย รับประกันว่าดูไม่รู้ว่าเคยทำเข็มมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมื่อตอนเสร็จครับ เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้นะฮะ อันนี้ก็คือเอาไปลงสีดำนี่แหละ ก็จะได้เป็นลักษณะตามนี้ <coughs> เครื่องปกติเครื่องเดินดีเลยแหละไม่เป็นอะไรเลยนะฮะแค่ถ่านหมดตอนนั้นเองนะครับ อะไรไม่ต้องห่วงนะครับของลูมินอกแวะมาที่นี่ได้ ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วเรือนนี้สามารถส่งกับลูกค้าได้เลยพร้อมใช้งาน ขอใช้ลูมินอกยังมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ